สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Tech Anc นะครับ ในวิดีโอนี้นะครับ เราจะพาทุกคนมาหาเหรียญคริปโตเคอเรนซีที่มีชื่อว่า LTC หรือ Litecoin นั่นเองนะครับผมนะ ก็ตอนนี้ราคา Litecoin อยู่ที่ สองพันสองร้อยสิบสี่ บาทนะครับ ต่อ หนึ่ง LTC หรือ หนึ่ง Litecoin นั่นเองนะครับ ซึ่งนะครับเราจะใช้กระเป๋าที่มีชื่อว่า Binance ในการถอนเงินนะครับผมนะ ซึ่งเดี๋ยวดูคลิปนี้ให้จบนะไม่งั้นเงินของคุณจะไม่เข้านะ เพราะว่าผมเคยลองทำแล้วก็มันผิดวิธีเนาะ เพราะว่า Binance มันมีในส่วนของ กฎของการเติมเงินเนาะก็คือว่าการฝากเงินเข้ามานะ ก็คือจะมีขั้นต่ำในการฝากเงินเข้ามาแต่ตอนนั้นผมไม่ได้ดูนะ ก็เลยทำการถอนเข้าบัญชีเลย แล้วก็เงินไม่เข้าเนาะ ก่อนหน้านี้คือผมถอนของ limit ของมันเนาะ ก็เลยเข้ามานะครับ ของแอปนี้มีชื่อว่า Litecoin Giveaway นะครับแอปพลิเคชัน Litecoin Giveaway นะ เป็นแอปพลิเคชันหนึ่งที่สามารถที่จะหาเหรียญได้ง่ายนะครับ เพียงแค่เรากดเข้ามาในแอปแล้วก็ แค่เราสุ่มนะรับเหรียญฟรีๆได้เลยนะครับทุกๆหนึ่งชั่วโมง ตอนนี้มียอดดาวน์โหลดอยู่ที่หนึ่งแสน หนึ่งล้านดาวน์โหลดนะครับ เดี๋ยวเราเปิดแอปนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ทำการสมัครสมาชิกให้เรียบร้อยใช้กระเป๋าของ Litecoin เข้ามานะครับ แล้วก็ใช้อีเมล address เข้ามาด้วยในส่วนของการสมัครสมาชิกนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะกดเข้าไปนี่ทุกคนนะ นี่คือหน้าของการรับเหรียญฟรีของ Litecoin นะครับ โอ้โห เยอะมากทุกคนนะ ไม่รู้อะไรเลยที่มันลอยเลยอยู่ทุกคน โอเค เดี๋ยวผมตอนนี้ผมมี spin อยู่ด้วยกันสอง spin นะครับ เราสามารถกด spin ได้เลยนะอ่ะผมส่งไปทุกคนนะ ส่งไปปั๊บนะครับ อ่านได้มาเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ Litoshi Litecoin นะ LTC Litoshi นะครับ อ่า นี่ทุกคนได้แจ็คพอตไหมทุกคนดูนะ แจ็คพอตอยู่ข้างบนนี้นะครับ ปั้มได้เพียงแค่ ห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ ซึ่งถ้าเราอยาก spin ต่อนะ ก็คือ spin ของเรามีแค่ สอง อัน ถ้าเราอยาก spin ต่อก็ให้เรากด more spin แล้วก็รับชมวิดีโอไป หนึ่งวิดีโอนะครับ หลังจากที่เราทำการรับชมวิดีโอจนจบไปแล้วนะครับ เราก็กดกากบาทตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เราก็จะได้ spin มาเพิ่มนะ ให้เรากด spin prize ได้เลยนะครับ แล้วก็ลุ้นกันต่อนะครับ ว่าเราจะได้ไปเท่าไหร่กันบ้างนะครับ อ่านได้มา สามร้อยสาม นะครับ ต่อไปเลยนะครับ อ่านดูกันยาวๆเลยทุกคนนะ อันนี้ก็ หกสิบสาม ทุกคนนะ แน่นอนว่า ห้าร้อยห้าสิบห้า จะเยอะกว่าแน่นอนนะครับ ได้แจ็คพอตไม่ได้ทุกคนนะ ได้ได้สี่สิบสี่สามต่อนะครับ ถ้าเรานะครับอยากได้ spin ต่อก็ให้เรากด more spin แล้วก็ดูวิดีโอแบบเมื่อกี้ได้เลยนะครับผมนะ ส่วนถ้าใครพอใจแล้วอยากได้ ห้าร้อยห้าสิบห้า ก็กดที่ ห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ แล้วก็สังเกตที่ข้างหลังนี้นะ มันจะเปลี่ยนไปนะ เพราะว่ามันจะไปสะสมที่ข้างบนนี้เลยนะครับผมนะ ขออนุญาตแคปหน้าจอหน้านี้ก่อนนะครับ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตกดที่ ห้าร้อยห้าสิบห้า แล้วก็กดที่คำว่า yes ไปนะครับผมนี่ทุกคนนะเหรียญก็ถูกเพิ่มเข้ามาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็กด continue นะ ที่ผมอยากจะบอกทุกคนนะครับก็คือว่านะให้เรานั้นสะสม Litecoin ตรงนี้นะครับ ให้ได้ อ่าให้มาที่ Control Panel ก่อนนะ แล้วก็มาตั้งค่านะครับ ให้ได้อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะ ก็ถ้าหากว่าอ่ามันถึง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เมื่อไหร่นะครับอ่าหรือประมาณ หนึ่ง ล้านไลโตชินะ ตอนนี้อยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นสาม เก้าแสนเก้าหมื่น เก้าแสนเก้าหมื่นสามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ไลโตชิด้วยกันตรงนี้นะครับผมนะ ก็ให้เราสะสมให้ได้ หนึ่ง ล้านไลโตชินะครับ เพราะว่ามันมีเงื่อนไขในการที่เราจะโอนเหรียญเข้าบัญชีของ Binance อยู่ด้วยกันขั้นต่ำอยู่ที่ ขั้นต่ำอยู่ที่เท่าไหร่ผมจำไม่ได้ทุกคนนะ เดี๋ยวผมขอไปเปิดแป๊บหนึ่งนะ ตอนนี้บัญชีนี้ผมผมผมไม่มีแล้วนะผมผมโอนไปที่บัญชีอื่นแล้วทุกคนนะ โอเค ถ้าเราจะกด spot นะ แล้วก็ไปที่ Litecoin นะ ผมจะเลือกเป็น อ่าลืมไปนะครับ มาที่ตรงนี้ใหม่แล้วก็ เราจะ deposit นะครับนี่ทุกคนนะ deposit แล้วก็เลือกเป็น Litecoin Litoshi นะ Litecoin มีหรือเปล่าข้างบนมีทุกคนอ่ะนี่ทุกคนนะก็คือนี่ทุกคนนะก็คือเขาเขียนว่า minimum นะอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง LTC นะในการที่เราจะฝากเข้ามานะครับ ฉะนั้นก็ เรานั้นนะครับต้องไปศึกษาให้ดีก่อนนะเออเราต้องไปศึกษาให้ดีก่อนก่อนที่เราจะทำการถอนเหรียญนะถ้าถ้ามันต่ำกว่านี้ก็เหรียญไม่เข้านะผมลองแล้วแหละนะเหรียญมันไม่เข้ามาทุกคนนะฉะนั้นก็ให้เรานั้นทำตามที่ผมบอกได้เลยนะครับผมโอเค เดี๋ยวเราเข้าไปต่อนะครับตรงนี้เนาะซึ่งของผมผมก็ตั้งค่ามาที่คำว่า payment T H R E S ตรงนี้นะ payment short อะไรสักอย่างนะอ่านผิดขออภัยด้วยเนาะแล้วก็เรามาตั้งค่าเลยนะผมก็ตั้งค่า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ผมตั้งค่าสูงสุดเลยนะจะสังเกตว่าสูงสุดเลยนะเพราะว่า ถ้าเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง นั้นจะเป็น อ่าอันนี้อันนี้อยู่ที่ หนึ่ง สอง สามเออใช่แหละหนึ่งล้านเนาะอันนี้หนึ่งล้านแล้วก็อันนี้คือสิบล้านแล้วก็หนึ่งร้อยล้านหนึ่งร้อยล้านเท่ากับอยู่ที่ อ่าหนึ่งร้อยล้านนี่หนึ่งอันนี้เก้าแสนแล้วก็หนึ่งล้านแล้วก็สิบล้านเนาะถ้าหนึ่งร้อยล้านเท่ากับอยู่ที่ประมาณ ประมาณหนึ่ง Litecoin นะประมาณ สองพัน กว่าบาทเนาะซึ่งที่ผมได้ทำการถอนก่อนหน้านี้วันที่ สิบหก นะเดือนเมษายนจะไม่ผิด สองพันยี่สิบสี่ ได้มาอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะประมาณ หกร้อย กว่าบาทตอนนั้นทุกคนนะก็มันถอนแล้วก็ได้จริงทุกคนตรงนี้ทุกคนนะก็ในส่วนของ payment history นี่ทุกคนที่ผมเปิดมานะครับอันนี้ก็ได้ทำการถอนไปนะแล้วก็ได้รับมาจริงๆอันนี้ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ก็อันนี้ปี สองพันยี่สิบสาม เช่นเดียวกันนะ สองพันยี่สิบสาม นี่ ศูนย์จุดสอง เลย อันนี้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะ แล้วก็อันนี้คืออันนี้ที่มันไม่เข้ามาเนาะวันที่ ยี่สิบหก นะ ศูนย์จุดศูนย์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 สองหนึ่ง นะมันไม่เข้ามาทุกคนนะ ฉะนั้นก็แนะนำเลยนะก็คือให้เรานะตั้งค่าให้มันได้เยอะๆเลยนะครับผมนะเราก็จะได้ครั้งเดียวจบ แล้วก็ไปนับหนึ่งใหม่ต่อนะครับผม โอเคนะครับ ต่อมาก็เมื่อกี้นะเราก็ไปทำตรงนี้แล้ว ต่อมาก็มาทำที่ Offer Wall ต่อ เป็นงานออนไลน์เกี่ยวกับการทำแบบสอบถาม BitLab Make Money Offer Wall Review เอ มันจะมีการทำแบบสอบถามกับการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ เราก็เลือกงานที่เราอยากทำได้เลยไม่ว่าจะเป็นการทำแบบสอบถาม หรือการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือไม่ก็เอาทั้งสองเลยก็ได้ถ้าเราอยากทำนะครับผม ต่อมาก็เป็นในส่วนของ bonus claim อันนี้ก็คือกดมาเนาะก็คือทุกๆ ครั้งที่เราจะ spin นะ เราต้องดูวิดีโอไปหนึ่งวิดีโอโดยการกดคำว่า get reward นะครับ เรียบร้อยทุกคนนั่นดูวิดีโอจนจบไปแล้วก็มากด spin ได้เลยตรงนี้นะครับ มันก็จะหมุนไปนะครับ แล้วก็มาดูว่าเราจะได้ไปเท่าไหร่กันนะครับ ปรากฏว่าผมได้อยู่ที่ สองร้อยไลโตชิด้วยกันนะครับนี่ทุกคนนะก็ถูกสะสมไปต่อเลยนะครับ ทีนี้เราก็สามารถที่จะเล่นได้ต่อนะ แต่ว่าของอันนี้นะที่เราสุ่มเมื่อกี้ข้างบนสุดก็คือต้องรออีกหนึ่งชั่วโมงนะถึงจะสามารถที่จะมาสุ่มต่อได้ ส่วน Playtime Offer Wall Agent Offer Wall Make Money Offer Wall ก็คือเป็นอันเดียวกันกับ Offer Wall ที่ผมเปิดมาเมื่อกี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือจะมีในส่วนของ Control Panel ที่คำว่า Referral อันนี้เผื่อว่าใครที่ต้องการแนะนำแอปพลิเคชันให้คนอื่นมาดาวน์โหลดต่อก็มาคัดลอกลิงก์นี้ได้นะครับ แล้วก็คุณจะได้อยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์นะของค่าคอมมิชชั่นที่คุณจะได้ ก็ต่อเมื่ออคนที่คุณเชิญเข้ามานั้นทำแอปนี้เล่นแอปนี้นะครับ แล้วก็เขาได้เหรียญมาเนาะสมมติเขาได้อยู่ที่หนึ่งร้อยเหรียญเราก็จะได้อยู่ที่ สิบ เหรียญด้วยกัน ถ้าเขาได้อยู่ที่ สิบ เหรียญเราก็จะได้อยู่ที่หนึ่งเหรียญด้วยกันนั่นหนึ่งเหรียญเท่ากับอยู่ที่หนึ่งไลโตชิ Litecoin ไม่ใช่ว่าหนึ่งไลโตไม่ใช่ว่าหนึ่ง Litecoin นะหนึ่งไลโตชิ Litecoin นะครับผมนะก็คือเป็นหน่วยของเขาอีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับผมนะโอเคทุกคนนะเป็นไงกันบ้างในส่วนของวิดีโอนี้นะครับหวังว่าเพื่อนๆน่าจะชอบในส่วนของการหาเงินออนไลน์แบบนี้นะครับแล้วก็ถ้าหากเพื่อนๆชื่นชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องอ่า Tech Anc ด้วยแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับหวังว่าจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าต่อไปนะครับอินชาอัลลอฮ์สวัสดีครับ